โหดให้สุดถ้าคิวได้ให้ตัวละ 500 ดาว
โหดให้สุดคิวให้ตัวละ 500ดาวจะรอสรุปจบเกมถ้าแพ้อดตายหักออกนะหักลบอยากได้กี่ดวงคิวให้ยับ
อะไรนะ
คิดดีแล้วเหรอ ไม่รู้ว่าเกมนี้ครึ่งชั่วโมง
พลังมันมาว่ะอยู่ๆพลังมันก็มาว่ะ ทำไมเพื่อนโดนยับขนาดนี้ ซิวอ่ะ
นี่แน่
ซิวเหรอ รอเลยเนี่ย รอเลยบายซิวเอ้ยโหแม่ง
เฮ้ย
เอาดีนะมันแข็งมันไม่วิ่งออกถ้ามันวิ่งออกมันรอดแล้วเนี่ยหนึ่งตัว
นี่ไง เออ
คุณไล่มัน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 
เอาเอาปะ
จะเอาหิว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 เรียบหมดแล้วเหรอหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอเฮ้ยโอ้โห
อ้าวเอ้ยไม่เอคิวใส่คุณเฉย
ตะกิ้ว
ต่อ อุ้ยไปนู่นแล้วเอ้ยมันเสียฟิกมันเสียฟิก เมดไม่มีฟิกก็เท่ากับพริกที่ไม่มีอะไรวะ เมดไม่มีฟิกคุณเมดไม่มีฟิก เมดไม่มีฟิกเมดไม่มีฟิกไฟตัวที่สามโอเค
เออเออเออ
มันตีนี่อยู่มันตีนี่อยู่
โอเค ลิงลิง
สวยสวย
เอาเจ็บนะ
เจ็บนะเจ็บนะแตกได้นะแตก
ตา
ตัวที่สี่ เฮ้ยมันมาว่ะ คุณอมผมดิ อมผมก่อนอมผมก่อนรอหมดละมันหมดละคุณมันหมดแล้ว ตัวที่ห้า ไปต่อ
เออ
จับว่ะเฮ้ยเตลเซียนเตลเซียนเตลเซียนไม่น่ามีฟิกไม่น่ามีฟิก
เฮ้ยเอว
มีวะมีหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า ตัวที่หกโอเคค้างมา
เฮ้ย โอ๊ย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 
โอ้ โอ้
โอ๊ยออกก่อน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 
คุณ สวนได้สวนได้นะสวนได้นะ
ผมไม่มีกิ้ง
เอาเวนครับโอเค
ไอ้บูโยบูโย เฮ้ยลาวิ ลิงเฮ้ยไม่โดน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอบูก่อนขอบูหน่อยขอบูหน่อย ขอบูหน่อยโอเค โอ้ยสวย สวย
ลิง
แช่แวบแช่แววแช่แวบแช่แววแช่แวบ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 ตัวที่8มาแล้ว
ลิง เออ
เลี้ยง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 
แล้วก็เล่นไป อ่ะ
ตัวที่ 9เฮ้ยบ้านไม่ต้องรีบตีใจเย็นๆตัวที่9แล้วตัวที่9แล้ว
เรียบร้อย 5 45
เอา5 4 5 เอ้ยมีคนหลง
45
มีคนหลงมีคนหลงตัวที่10ตัวที่ 10
เออ
ช้างเหรอ
มีช้างวิ่งมา
ช้างเหรอ แป๊บนะ ปึ๊บตัวที่11คุณลึกไป
ไปไหนวะ
ลึกไปลึกไปลึกไปปล่อยคีไว้ปล่อยคีไว้ไม่ต้องละคีช่างหัวแม่ง
ให้คีตีป้อมเอง
7 11
หิวเกิน รอมันจะมาไหม
ได้นะผมสวนได้นะ
อ้าว
ช้าง
คือ
12
ให้มันมี
ผมว่าต้องตัวล่อแล้วอ่ะต้องมีคนซื้อแล้วอ่ะต้องจ่ายเพื่อนเราแล้วอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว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 จ่ายเยอะไปจ่ายเยอะไป
ไปแล้วซื้อไป
เข้าไปไม่ได้
ซื้อ โอ้โห
ต้องมีตัวล่อให้มันซื้อเนี่ยมีตัวล่อแล้วมันจะเอาแวนรอมันเอาแวนรอมันเอาแวนนี่ไงมันซื้อแวนมันซื้อแวนแล้ว
มาแล้วมาเยอะแล้ว
ซื้อแวนแล้วขายแวนไปแล้ว
ไปมาแล้ว
อุ้ยมีล้างวะคุณ
ไม่มี
ไม่รู้แต่ว่าคิวอยู่
ฆ่ามันฆ่ามัน
คิวอยู่คิวอยู่
โอ้ โอ้
16แล้วขอบคุณมากครับ คิกซี่เตรียมตัวนะคุณต้องเป็นคน โดนขาย
คนต่อไป โอ้ยเกือบไปกล้า
เพื่อตัวต่อไป คิกซี่ลาสเวก้าผมนะเมื่อกี้ ไปขายตัวซะ
แจ้งตำรวจค้าประเวณี
เฮ้ยเอาขวาเข้าขึ้นขวาขึ้นขวาคิกซี่มาดิคิกซี่มาดิจับตัวไปเรียกค่าไถ่
เออ
ไปค้าซะ ไปขายตัวซะโอ้ยเดี๋ยวมันซื้อเรา
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนหามุมก่อนหามุมก่อน ได้ป่าวะโอเคตัวหลังชึบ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 
ลิง
โอเคได้1 17
เออ
ชึบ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 
เออ
โอ้ยเดี๋ยวตัว18ไม่ได้ตัวที่18ผมโดนลัดแต่ว่าผมน่าจะได้อยู่
ได้แชร์กับคีปเหรอ
พยายามอยู่ พยายามอยู่ โอเค
เออเออเออ
19ไหนแวน เต็มตัวเลยนะ รับงานรับงาน นี่ไงรับงานแล้วมันซื้อแล้วมันซื้อแล้วขายขายขาย เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้ผมจะรับงานเองไม่ได้ผมเป็นมาม่าสั่งผมรับงานเองไม่ได้
อ๋อ
คุณอุ้ย ขายให้มันซื้อ
เอาวะ
ตอนนี้ต้องขายแล้วว่ะ
อือ อือ
คุณต้องขายแล้วขาย
ลิง ตายแล้ว
โอ้ยมันไม่ซื้อ
โอ้
ขาย21 แล้ว21แล้วพอก่อนใจเย็นลูกค้าหมดกระเป๋าลูกค้าตั้งหมดลูกค้าตั้งหมดเดี๋ยวก่อนคุณนี่ผมคิดในใจไอ้เป็ดไอ้ชั่ว
เออ ลิง เหี้ยเลย
ไอ้ชั่วไอ้เลวกูไม่ได้ให้มึงมาทำอย่างนี้นะ รับงานเหนื่อยแล้วพักหน่อย
พร้อมยัง
รับงานเหนื่อย
แขกเยอะก็อย่างเงี้ยแหละ
รับแขกเยอะแขกเยอะ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยมันเอาผมแล้ววะ
22แล้ว
อวบแล้วเนี่ยอวบแล้ว
เอออวบหน้ากินขนาดนี้มันจะไม่ซื้อคุณได้ไง
อวบแล้วอวบแล้วเอาแล้วเรียบร้อย
มันต้องซื้อคุณสิวะอ้าวเชี่ยมันซื้อผมละไม่เอาโอ้โหมาม่าสั่งกูตายเลยกูเอ้ยลบ500เลย
โอ้โห
ฮะ อุ้ยเดี๋ยวไม่ได้ดูเชี่ยเดี๋ยวคุณ
เรียบร้อย เรียบร้อย
ไม่ได้ดู อ่านเม้นอยู่โอ้ยลบอีกเลยเอ้ยแต่ได้มาตัวหนึ่งโอเคเท่าทุน
เฮ้ยได้อยู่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  เฮ้ยได้สองตัวเลย
เอ้ยได้สองตัวเลยได้ไงวะงงเลยได้ไงวะเนี่ย
อ่ะมาละเฮีย โอ้ย
โอ
โอ้ย้ โอ้ย
เชี่ย
ไม่ดีละ
เดี๋ยวนะ
ไม่ดีละ
ไอ้นี่มันเยอะว่ะลูกค้าเยอะไปหน่อยไอ้ที่ลูกค้ายิงกู
อือ หลัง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 ตามให้
อ้าวจบเลยโอ
อ้าว ทีพีม่าน้
ไม่ใช่แวนไปตีอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมาสรุปกันเถอะ
อ๋ออีวันเออตี โธ่
โอ้แวนหวังดี แวนกลัวเงินไม่เข้ากระเป๋ามาม่าสั่ง
อืม
มาปิดจ็อบกันเนี่ยว่าเท่าไหร่กันนะครับ
โอ้
จากภารกิจนะครับตัวละ500นะฮะหักลบตัว500เหมือนกันนะครับตัวละ500ดาวครับมาดูกันว่าได้เท่าไหร่26ลบ3 23 คูณ 5เท่ากับ
40 อ่ะ หมื่น
11,500 ดาว โอ้
ต่อละ โอ้
โหเยอะมากเลยนะ ตอนเราคิวเราไม่คิดไง
เยอะดิ เขาจะดูของไงมีคนอยากดูของเฮ้ย
โอ้
มาวะ
ยินดีด้วยนะครับ mission วันนี้ผ่าน 11,500 ดาวจากคุณทีมครับผมขอบคุณครับ
ยินดีด้วยนะครับ mission วันนี้ผ่านไปด้วยดีเย้เย้
กระหน่ำปลาหัวใจเลยฮะ
คนจริงคนจริงกระหน่ำหัวใจรัวๆหัวใจรัวๆหัวใจรัวๆผมปักหมุดไว้ให้แล้วหัวใจมารัวๆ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  11,500 ดาว
ของจริงว่ะไง
ของจริง ขอให้คุณทีมนะครับมีความสุขมากๆมากๆมากๆเลยนะครับขอให้แบบทุกดาวที่ส่งให้นะครับมอบความสุขกลับไปในทุกๆวันเลยนะครับขอบคุณมากครับสำหรับ mission สนุกๆแบบนี้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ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  ซื้อแวนแล้วขายแวนไปแล้ว
ต่อยมาแล้ว
อุ้ยมีล้างวะคุณ
ไม่มี
ไม่รู้แต่ว่าคิวอยู่
ฆ่ามันฆ่ามัน
คิวอยู่คิวอยู่
โอนเออ
16แล้วขอบคุณมากครับ ไปคนด้วยไปบูกันเหมือนกัน เพื่อนเราไปไหนวะเนี่ยเพื่อนเราไม่อยู่อ่ะ
เพื่อนเราไม่มา
เพื่อนเราไม่มา
จะอัพหนึ่งจะอัพสองก่อน
ผมอัพหนึ่งมาก่อน โอ้โหเดี๋ยวมันมาสี่
นั่นไง
คุณลิงยัง
บันไลเกอร์แล้วลิงก์แล้ว
นั่นไงเพื่อนเราไม่มาทำไมวะกูไม่เข้าใจเลยไอ้บ้าเอ้ย
เรียบร้อย